สวัสดีครับ จะพาพบกับสุนัขสายพันธุ์โคเรียนจินโดกัน เพื่อนแท้จากเกาหลี สุนัขพันธุ์โคเรียนจินโดหรือเรียกสั้นๆว่าจินโด เป็นหนึ่งในสุนัขที่มีความเป็นเอกลักษณ์และเป็นที่รักในประเทศเกาหลีใต้โดยลักษณะทางกายภาพที่โดดเด่น และก็บุคลิกที่เป็นมิตรและก็ซื่อสัตย์ครับ จินโดได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความภักดีและความกล้าหาญในวัฒนธรรมเกาหลี เราไปดูประวัติกัน สุนัขจินโดนั้นมีต้นกำเนิดมาจากเกาะจินโดในจังหวัดจอรานัมโด ทางตอนใต้ของเกาหลีใต้ เชื่อกันว่าสุนัขพันธุ์นี้มีประวัติยาวนานมากกว่า 1,000 ปีครับ และถูกใช้ในการล่าสัตว์และปกป้องบ้านเรือนของชาวบ้าน ความสามารถในการล่าและความเฉลียวฉลาดทำให้จินโดนั้นเป็นสุนัขที่มีคุณค่าสำหรับชาวเกาหลีในอดีต สุนัขพันธุ์จินโดนั้นมีรูปร่างขนาดกลางครับ แข็งแรงและก็มีความคล่องตัว มีขนสองชั้นที่หนาและก็นุ่ม ขนชั้นในนั้นช่วยป้องกันความหนาวเย็น ขณะที่ขนชั้นนอกนั้นมีความทนทานต่อสภาพอากาศครับ ขนนั้นมีหลายสี เช่น ขาว แดง เทา และก็ดำ ดวงตาของจินโดนั้นมีขนาดกลางและมีแววตาที่ฉลาดครับ ริมฝีปากและจมูกนั้นมีสีดำ จินโดเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์และก็ภักดีต่อเจ้าของมาก มีความกล้าหาญและก็เป็นนักล่าที่เก่งครับ จินโดมักจะมีบุคลิกที่สงบเสงี่ยมและก็ไม่ก้าวร้าว แต่ถ้าต้องการปกป้องเจ้าของหรือว่าทรัพย์สิน ก็จะแสดงความกล้าหาญออกมาได้อย่างเต็มที่ครับ เนื่องจากจินโดนั้นเป็นสุนัขที่มีพลังงานสูง การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญมากครับ การพาจินโดไปเดินเล่นหรือว่าเล่นเกมที่ใช้แรงงาน เป็นสิ่งที่ช่วยรักษาสุขภาพและก็ความสุขของสุนัขพันธุ์นี้ได้ดีเลย นอกจากนี้การให้ความสำคัญกับการฝึกฝนและการสอนคำสั่งพื้นฐานจะช่วยให้จินโดนั้นเป็นสุนัขที่มีความเป็นระเบียบ และสามารถอยู่ร่วมกับคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับ สุนัขพันธุ์จินโดนั้นได้รับการยอมรับในเกาหลีใต้ว่าเป็นทรัพย์สมบัติทางธรรมชาติแห่งชาติ และมีการจัดงานเทศกาลเพื่อเฉลิมฉลองและอนุรักษ์สุนัขพันธุ์นี้ในเกาหลีอย่างต่อเนื่อง จินโดยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความภักดี และความกล้าหาญในวัฒนธรรมเกาหลี ซึ่งสามารถพบเห็นได้ในนิทานพื้นบ้าน หรือว่าเรื่องเล่าของชาวเกาหลีครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับโคเรียนจินโดหรือว่าเจ้าจินโด เป็นสุนัขที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งในเกาหลีใต้ครับ โดยลักษณะทางกายภาพที่โดดเด่น และบุคลิกที่เป็นมิตรและก็ซื่อสัตย์ จินโดไม่เพียงแต่เป็นเพื่อนแท้สำหรับคนเลี้ยง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภักดี และความกล้าหาญในวัฒนธรรมเกาหลีอีกด้วย แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ